ก็เตรียมมาเครื่องขึ้นครับโอ้มีคนมาเข้าคิวอีก2ลำนะ เป็นแอร์เอเชียครับอันนี้แล้วก็อันนี้ ลายคาราบาวนะครับ ลำนี้ลายคาราบาว คาราบาวที่เป็นชื่อวงเนี่ยเป็นภาษาตากาล็อกแปลว่า ควายนะฮะ ถ้าเป็นพวกมาเลจะเป็นเกอเบา น่าสนใจว่าคล้ายกันมันจะเป็นความคล้ายของภาษานะ ทางเขมรเนี่ยจะเป็นกระไบนะฮะ ของเราเรียกคำขอมเดิมเป็นกระบือ ครับมาดูที่เครื่องกำลังจะขึ้นนะฮะ อันนี้เสียงเครื่องเร่งเครื่องเต็มที่ครับเครื่องอยู่นี่ฮะ เร่งความเร็วสูงครับ เพื่อให้เกิดแรงยกตัวครับ เงยหัวขึ้นแล้วครับเงยหัวขึ้นแล้ว ขึ้นไปแล้วครับ นี่ก็ตัวสนามบินนะครับนี่เป็นอาคารคลังสินค้านะครับคาโก้ ตรงนี้เป็นเครื่องที่ไม่ได้ใช้แล้วครับจอดอยู่ที่เห็นตอนมีข่าวน้ำท่วมอะไรเนี่ย นะฮะ เอาแต่บางคำบางลำมันยังใช้อยู่นะ อันนี้ขึ้นมานะครับนี่ครับตรงนี้เป็น ถนนวิภาวดีแล้วก็โทเวนะครับ เห็นเป็นเสาๆตรงริมด้านโน้นเนี่ยแล้วก็ตั้งขึ้นมาเป็นเครนใหญ่ๆนะ นั่นก็คือรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ไอ้นี่ไอทีสแควร์ครับหลักสี่ ตรงนี้ยาวไปนี่ถนนแจ้งวัฒนะครับ นี่สถาบันจุฬาภรณ์นะฮะ แล้วก็อันนี้โรงแรมมิราเคิลแกรนด์นะครับอยู่ตรงนี้ เลี้ยวตรงโรงแรมมิราเคิลครับตอนนี้ เราตัดผ่านถนนวิภาวดีแล้วนะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับศูนย์ราชการนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสโมสรราชพฤกษ์ เห็นเป็นนี้นะครับแล้วก็นอตพาร์คนะฮะ เครื่องสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ก็ ศูนย์ราชการแล้วก็แจ้งวัฒนะนะครับถนนแจ้งวัฒนะ เห็นยาวๆนี่ฮะเป็นแนวเหนือใต้นี่คือคลองประปาครับ นี่ครับเส้นอย่างนี้นี่คือคลองประปาฮะ นู่นครับเมืองทองธานี ที่มีทะเลสาบนะครับ แล้วก็อันนี้พวกศูนย์ประชุมเมืองทองทั้งหลาย นะฮะอยู่แถวๆนี้ Impact นะฮะ ไกลๆนู่นก็แม่น้ำเจ้าพระยานะครับเห็นเป็นเส้นๆโค้งอยู่โค้งมาจากด้านนี้นะครับอันนี้ก็แม่น้ำเจ้าพระยา นี่ครับ ตรงนู้นห้าแยกปากเกร็ดนะครับแล้วก็สะพานใหม่ที่ข้าม ให้เดาไม่ผิดน่าจะตอนนี้อยู่เหนือเกาะเกร็ดนะครับข้างล่างน่าจะเป็นเกาะเกร็ด นะฮะมันจะเป็นโค้งมาตรงนี้แล้วก็ ตอนนี้ตรงใต้ปีกนะครับเขาจะเป็นเส้นลัดแล้วตอนหลัง ก็กลายเป็นเส้นหลักแทนนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาตรง เกาะเกร็ดนะครับ มีข้ามมาอีกฝั่งนะครับตอนนี้มาอยู่ทาง ฝั่งธนฝั่งที่เป็น บางใหญ่ อะไรเงี้ยนะครับ ของนนทบุรี เห็นว่ามีตึกมีอพาร์ตเมนต์ขึ้นเยอะนะ ตอนนี้มันเป็นฝ้าๆนะครับ ทั้งหมอกกับควันแล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปปรับในกล้องให้มันเห็นชัดขึ้น เครื่องก็ยังขึ้นอยู่นะครับ ตอนนี้สัญญาณรัดเข็มขัดก็ยังมีอยู่นะครับ เครื่องยังทำความสูงขึ้นเรื่อยๆ เขาจะต้องขึ้นไปสูงจนถึงระดับหนึ่งเนี่ย แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยสัญญาณรัดเข็มขัดก็ จะดับลงจากนั้นเราถึงจะใครอยากจะไปเข้าห้องน้ำไปอะไรเงี้ยก็ต้องรอให้เสร็จตรงนี้ก่อน เคลื่อนตีโค้งลงนะครับตอนนี้จะปรับ แนวเป็นแนวเหนือใต้ลงไปฮะ เพราะว่าบินไปจังหวัดตรังนะครับบินลงใต้ นี่ก็บรรยากาศในเครื่องครับ เนี่ยครับพอเลี้ยวได้มุมแล้วนะครับสังเกตว่าเมื่อกี้ มีแสงแดดอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้หายไปแล้วนะฮะ แสงแดดไปอยู่อีกฝั่งแล้วนะครับ ไปอยู่ฝั่งด้านโน้นนะครับอันนี้ลงใต้ ก็ตรงนี้ก็ ไม่มีแดดแล้วนะครับผมก็เจตนาเลือกมานั่งตรงนี้นะฮะ จะได้ไม่มีแดดจะได้ถ่ายอะไรได้ ข้างล่างก็เป็นทุ่งนามั่งมีคลองมีอะไรผมไม่แน่ใจว่าคลองอะไร แต่ว่าดูแล้วแล้งมากนะครับเนี่ยฮะเป็นสีน้ำตาลปกติ ต้องเขียวๆแล้วครับตอนนี้เข้ามาเดือนพฤษภาแล้ว แต่ก็ยังดูแล้งครับดูเป็นสีน้ำตาล